สวัสดีครับผมครูบิ๊กคลิปนี้ก็คุยกันในเรื่องของชั้นผิวหนัง ชั้นผิวหนังก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับช่างสักครับ เพราะว่าตอนที่สักลายหมึกสักมันจะเข้าไปฝังอยู่ที่ชั้นผิวหนัง ถ้าเกิดคุณสัก ตื้นจนเกินไปนะครับ สักตื้นจนเกินไปมันก็จะทำให้สีไม่ค่อยติดทำให้คุณสักติดยาก แต่ถ้าเกิดคุณสักลึกจนเกินไป มันก็จะทำให้หมึกแตกใต้ผิวทำให้ผิวนูนครับทำให้รอยสักไม่คมชัด คุณจะต้องสักให้ความลึกมันพอดีนะครับ มันจะทำให้สีติดอยู่แบบคงทนถาวรแล้วแล้วก็ทำให้เห็นเม็ดสีที่คมชัดด้วยทำให้สีสดคมชัดครับ ชั้นผิวหนังของเราจะมีอยู่ด้วยกันสามชั้นหลักๆนะครับ จะแบ่งออกเป็นสามชั้น ชั้นข้างบนสุดคือชั้นผิวหนังกำพร้า ชั้นที่สองคือชั้นผิวหนังแท้ ชั้นที่สามชั้นผิวหนังไขมันครับ ต่อจากชั้นไขมันก็จะเป็นกล้ามเนื้อ หนังกำพร้าครับก็ เป็นชั้นที่อยู่ข้างบนสุด มีหน้าที่ในการป้องกันเชื้อโรครังสี ยู วี สารเคมีครับ โดยเขาจะมีการสร้างเซลล์ใหม่ จากข้างล่างครับ แล้วก็ดันขึ้นไปข้างบน ผัดเป็นขี้ไคล อยู่ตลอดเวลา ความหนาของชั้นผิวหนังกำพร้าก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ถึง สอง มิลลิเมตร บริเวณที่บางนะครับก็จะอย่างเช่นบริเวณปากบริเวณเปลือกตา บริเวณที่หนาก็จะเป็นบริเวณฝ่ามือฝ่าเท้าหัวเข่าบริเวณที่ได้รับการเสียดสีอะไรพวกนี้ครับจะทำให้ผิวหนังมันหนาขึ้น หรืออย่างเช่นตรงนี้ครับเล่นเวทคนที่เล่นเวทนี่ครับมือก็จะหนา อันนี้คือชั้นผิวหนังกำพร้านะครับชั้นผิวหนังที่สองคือชั้นผิวหนังแท้ชั้นผิวหนังแท้จะมีความหนาอยู่ที่หนึ่ง มิลลิเมตรถึงสองมิลลิเมตรครับความหนาของผิวหนังแต่ละจุดผิวหนังแต่ละคนก็จะไม่เท่ากัน ชั้นผิวหนังที่สามครับคือชั้นผิวหนังไขมัน ถ้าเกิดคุณสักให้ความลึกของเข็มลงมาถึงชั้นผิวหนังไขมันครับมันจะทำให้หมึกแตกใต้ผิว แบบนี้นะครับตัวอย่าง นี่ครับถ้าเกิดคุณสักให้ความลึกของเข็ม เอาหมึกสักเข้ามาฝังไว้อยู่ที่บริเวณชั้นผิวหนังแท้ครับมันจะทำให้สีติดอยู่แบบ คงทนถาวรอยู่สัก หมึกไม่หลุดครับหมึกมันจะไม่หลุดไปไหน สีมันจะติดอยู่แบบนี้แหละ มันจะไม่หลุดไปไหนเลย อันนี้ยกเว้นคุณสักแล้วรอยสักมันลอกสะเก็ดหนานะครับถ้าเกิดคุณสักแล้วรอยสักมันลอกสะเก็ดหนาสีมันก็จะหลุดไปกับสะเก็ดของรอยสักครับยิ่งรอยสักลอกสะเก็ดหนามากเท่าไหร่สีมันก็จะยิ่งหลุดไปตามสะเก็ดของรอยสักครับแต่ถ้าเกิดคุณสักตื้นเกินไปนะครับให้ความลึกของเข็มอยู่แค่บริเวณชั้นผิวหนังกำพร้า มันจะทำให้คุณสักติดยากครับพอมันสักติดยากคุณอยากจะให้สีเข้มคุณก็จะสักย้ำไปย้ำมา พอสักย้ำไปย้ำมาหลายๆรอบครับเพื่อที่จะให้สีเข้มมันก็จะทำให้ผิวหนังอักเสบ ถึงคุณจะสักได้ติดเข้มลอกสะเก็ดบางนะครับถ้าเกิดคุณสักให้ความลึกของเข็มเอาหมึกสักเข้ามาฝังไว้อยู่แค่บริเวณชั้นผิวหนังกำพร้าพอรอยสักมันลอกตกสะเก็ดไปนะครับหมึกสักมันก็จะหลุดไปกับชั้นผิวหนังกำพร้าอยู่ดีมันก็จะทำให้สีจาง ถ้าเกิดคุณสักให้ความลึกของเข็มลงมาถึงชั้นผิวหนังไขมันครับมันก็จะทำให้หมึกแตกใต้ผิวแบบนี้ครับแล้วก็จะทำให้ผิวนูนด้วย โอเคครับ ข้อมูลชุดนี้ผมก็กำลังรวบรวมเป็นอีบุ๊กอยู่นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสนใจอีบุ๊ก พื้นฐานสักลายด้วยเครื่องสักลาย หรือถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนมีคำถามอะไรเกี่ยวกับการสักลายก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสนใจอีบุ๊กก็ทักเข้ามาสอบถามได้เลยตอนนี้นะครับ